ทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่จะใช้สมุนไพรนางนวลของเราล่ะคะ
เพราะว่าเป็นสมุนไพรค่ะแล้วก็ใช้ง่ายเพราะเราทำที่บ้านก็ได้เราไม่ต้องออกไปข้างนอกที่แบบเป็นร้านที่ราคาแพงอย่างนี้เราสามารถที่จะทำที่บ้านเลยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้น้องนิวขออนุญาตถามหน่อยว่าครั้งแรกเลยที่ใช้เนี่ย
ค่ะ
พี่ประทับใจยังไง
อย่างครั้งแรกที่ใช้นะคะอย่างเราใช้ครั้งแรกเวลาเราไปต่างจังหวัดกับแฟนใช่ไหมเพราะเป็นแม่บ้านก็จะเดินทางไปนู่นไปนี่เรากลับมากลิ่นกางเกงในชุดชั้นในเราก็ไม่มีกลิ่นค่ะตกกาวก็หาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลยชอบค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ชูเลยชูโรงเล่ยแน่นอนเลย
ใช
ค่ะเรียกได้ว่าใค
เรื่องกลิ่นนี่ 100%
รใช้ก็ประทับใจส่วนนี้อันดับแรกเลยนะคะแม่เลี้ยง
ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้หลังจากพี่ใช้ครั้งหนึ่งครั้งใช้ครั้งแน่นอนเราพี่ต้องใช้ครั้งที่สองนะคะพี่นุ้ยแล้วครั้งแรกกับครั้งที่สองนี้เห็นผลต่างกันไหมหรือว่าประทับใจมากขึ้นอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ประทับใจมากขึ้นค่ะครั้งที่สองเราใช้นะเหมือนมดลูกเรามันจะกระชับตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
เรารู้เลยอะเรานั่งปุ๊บอย่างเงี้ยมดลูกเราจะ ปุ๊บปุ๊บของผู้หญิงอะนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยบอกอืมชอบชอบ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจเรานะ
ค่ะ
ใช
คะเราเป็นผู้หญิงนะคะส่วน
่ใช่
ค่ะ
นี้เราจะรู้ของเราเองนะคะเรียกได้ว่าเข้าใจกันนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานั่นเอง
ใช่ ค่ะ จริงๆผู้หญิงมันซับซ้อนอะนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราจะรู้เลยว่าเออไอ้แตกต่างตอนที่เราใช้กับไม่ใช้เนี่ยมันจะ โลกคนละใบนะจริงๆแล้ว
ใช่ เรื่องกลิ่นนี่แบบอันดับแรกเลยแบบไปต่างจังหวัดนี่เราได้กลิ่นเลยนะถ้าเราไม่ได้
ค่ะเพราะ
ค่ะ
ใช้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสมุนไพรนางนวลของเราช่วยได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วอย่างนี้อยากถามพี่นุ้ยว่าในเมื่อมั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วลองมีกระซิบถามคุณสามีไหมคะว่า ดีไหมอะไรอย่างนี้
ถามค่ะถามคุณสามีก็เลยบอกว่าไปทำอะไรมาตอนแรกเราก็ไม่
อ่
อืม
ได้บอกไงว่าเราไปทำอะไร
า
อืม
เขาบอกว่าไปทำอะไรมาเหมือนว่าช่องคลอดเรามันจะ
กระชับขึ้น
กระชับขึ้น
กระชับขึ้นเพราะว่าสมุนไพรนางนวลค่ะนะคะพี่นุ้ยคะ
อืม
ค่ะ
มีสมุนไพรอยู่หนึ่งตัวส่วนประกอบก็คือว่านชักมดลูกแล้วก็หญ้ารีแพรอย่างที่พี่นุ้ยบอกว่านะคะว่าทำให้มดลูกกระชับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะและที่สำคัญนะคะช่วยในเรื่องของการแก่ก่อนวัยนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นพี่นุ้ยมั่นใจได้เลยสาวขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่
ค่ะ
ถึงจะอายุมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าสาวมัดใจคุณสามีได้อย่างแน่นอนแล้วอย่างนี้พี่นุ้ยคะจะใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนางนวลของเราต่อไปไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าจะให้ต่อค่ะ
ค่ะ
ใช้ต่ออย่างแน่นอน
ใช้เราอย่าใช้คนเดียวนะบอกเพื่อนๆด้วย
ต้องบอกเพื่อนๆให้ใช้ด้วย
ค่ะ